ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กันในเกม Nikke และอยู่กับผม BankBood นะทุกคน นะ และในวันนี้ก็ จะมาสุ่มกาชานะทุกคน นะโดยที่งบประมาณในวันนี้ก็ มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีรวมๆแล้ว ห้าสิบโลได้นะทุกคนนะโดยที่วันนี้ผมจะมาสุ่ม น้อง Blanc นะทุกคนญาติไม่พูดลำทำเพลงงบห้าสิบโลหวังว่าจะออกทองสักตัวนะ ไม่หวังเยอะหรอก หวังเยอะแล้วเจ็บ นะขออนุญาตรีบเปิดเลยละกัน เพราะว่าแบตจะหมดนะ เช็คที่กี่เปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคขอนี่ อืม ว่ามันต้องออกม่วง นั่นไง โอ้โหยิ้มม่วงสองด้วย
何でも任せて。
ขออนุญาตสคริปต์เลยละกัน เพื่อความรวดเร็วและว่องไว เอาละ หมดแล้ว หมดแล้วนะทุกคนตั๋ว ได้เวลาใช้เพชรแล้ว รับสมัคร เออ จัดไป เกม เห็นความตั้งใจในการ ฟาร์มขุมบ้างเถอะนะ โอ้โห ม่วง ขนาดนี้ เฮ้ย ไม่หวังเยอะละ อย่างน้อยก็ ทองสักหน่อยเถอะนะ เออ โอ้ย ทอง ดีใจจังเลยอ่ะ อืม ดีใจจังเลย โอ้โห ไม่รู้สึกมัน
何でも任せてちょうだい。
ตู้เกลือๆไงไม่รู้ โอเค ผมจะไม่สกิป ผมจะไล่ดูแล้วกันว่าได้ตัวอะไร
よろしく頼
ลุ้นทีเดียวไง
な。
それじゃ
โอ้โห
武装艇。
メール。それじゃ。量産型だけど頑張るね。
ถ้าได้เตต้านี่ ถ้าได้ทองเตต้านี่พอลุ้นอยู่นะ โอเค ยังไม่ถึง
強く。
เฮ้ย
コインラッシュのバニーガール、ブラン。
<laughs>
幸せをたっぷりお届けします。
เฮ้ย กี่ กี่โลวะ ออกกี่โล สามสิบโลอะ เฮ้ย ก็คลิปนี้ก็ ไม่ได้หวังอะไรเยอะ หวังแค่ว่ามีคลิปลงช่องก็พอ ไหนคำนวณสิ อืม เอ่อ เดี๋ยวนะ หมดไปกี่โล
Five minutes later.
อืม ช่างมันแล้วกันฮะ เอาเป็นว่าเดาๆสัก สามสิบโล นะ ผมเดาไว้งี้ ผมขออนุญาตทะลึ่งเปิดต่อแล้วกันนะ ก็หวังว่าจะได้ อยากได้ตัวซ้ำนะทุกคน ไม่ ไม่หวังบ้องละ เอาตัวอื่นดีกว่า สีทองเหมือนกันนะ อืม อันนี้คือเปิดเล่นๆ แต่ได้ทอง เฮ้ย
運がいいね。私みたいに有能なニケに。
เออ อ่ะอีกตัวใครกัน โอ
コインラッシュのバニーガール、ブラン。
้ เฮ้ย
幸せをたっぷりお届けします。
สองตัวเงินลือ ตัวโอเคทุกคน อ่าทองสองสวยงาม เดี๋ยวจะเปิดอีกรอบดี อืม ผมเชื่อมั่นในตัวบองเพราะงั้นเปิดอีกรอบ ไม่ลองไปตู้ต่อไปด้วย ความตามมีตามเกิดแล้วนู่น คือ ไม่หวังคอลเลกชันโอ้โหม่วงหมดหวังแล้วกู
双子のウサギのショー
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่เท่านี้แหละนะก็
お楽しみに。
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปจะลงนะทุกคนก็ ทำใจนะทุกคนเพราะว่าเปิดเรียน ผมบอกไปกี่รอบแล้วไม่รู้ก็ อันว่าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ช่องนี้นะทุกคน นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเผื่อเวลาแบบผมลงคลิปใหม่ๆเงี้ย ก็สามารถ เข้ามาดูได้นะทุกคนถ้า YouTube ไม่หล่อนนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบ๊ายบายครับทุกคน ขอให้โชคดีมีชัย โชคกระต่ายตาเจียไต่นะทุกคนโอเคบ๊ายบาย